โอ้ยชัดไอ้สัตว์ไป มึงตั้งใจยิงกูยิงไม่ยิงตุ๊กตาไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเวร โอ้ยเหี้ยไอ้หนู ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาตัวไหนก็ยิงเลย โอ้ยสัตว์โอ้ยนี่มึงบ้าหรือเปล่ามึงจะยิงฝั่งไหนถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น โอ้ยชัดไอ้สัตว์ไป มึงตั้งใจยิงกูยิงไม่ยิงตุ๊กตาไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเวรโอ้ยเหี้ย ไอ้หนู ยิงให้ดีลูกโอ้ยสัตว์โอ้ยนี่มึงบ้าหรือเปล่ามึงจะยิงฝั่งไหนถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น โอ้ยชัดไอ้สัตว์ไป มึงตั้งใจยิงกูยิงไม่ยิงตุ๊กตาไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเว โอ้ยเหี้ยไอ้หนู ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาตัวไหนก็ยิงเลย โอ้ยสัตว์โอ้ยนี่มึงบ้าหรือเปล่ามึงจะยิงฝั่งไหนถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น โอ้ยชัดไอ้สัตว์ไป มึงตั้งใจยิงกูยิงไม่ยิงตุ๊กตาไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเวร โอ้ยเหี้ยไอ้หนู ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาไหนก็ยิงเลย โอ้ยสัตว์โอ้ยนี่มึงบ้าหรือเปล่ามึงจะยิงฝั่งไหนถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น โอ้ยชัดไอ้สัตว์ไป มึงตั้งใจยิงกูยิงไม่ยิงตุ๊กตาไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเวร โอ้ยเหี้ย ไอ้หนู ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาตัวไหนก็ยิงเลย โอ้ยสัตว์โอ้ยนี่มึงบ้าหรือเปล่ามึงจะยิงฝั่งไหนถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น โอ้ยชัดไอ้สัตว์ไป มึงตั้งใจยิงกูยิงไม่ยิงตุ๊กตาไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเวร ห้อง ห้อง ห้อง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  ห้องห้อง ห้อง โอ้ยเหี้ย ไอ้หนู ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาตัวไหนก็ยิงเลย โอ้ยสัตว์โอ้ยนี่มึงบ้าหรือเปล่ามึงจะยิงฝั่งไหนถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น พ่องพ่องพ่อง พ่องพ่องพ่อง พ่องพ่อง พ่อง โอ้ยชัดไอ้สัตว์ไป มึงตั้งใจยิงกูยิงไม่อยู่ตรงโอ้ยเหี้ย ไอ้หนู ยิงให้ดีลูกโอ้ยสัตว์โอ้ยนี่มึงบ้าหรือเปล่ามึงจะยิงฝั่งไหนถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น โอ้ย มึงตั้งใจยิงกู ยิงมันอยู่ตรงตาไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเวร